ส่งงานช้าโดนปรับ 3 ล้านบาท ฟังดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อใช่ไหมครับ แต่เรื่องนี้เกิดขึ้นจริงครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกรณีศึกษาจริง ๆ จากคำพิพากษาของศาลเลย ที่การส่งมอบงานล่าช้าไปไม่กี่เดือน กลับนำไปสู่ค่าปรับมหาศาลขนาดนี้ บอกเลยว่านี่เป็นเรื่องที่ใครก็ตามที่ทำงานกับภาครัฐต้องฟังเลยครับ
เรื่องราวทั้งหมดที่เราจะคุยกันวันนี้นะครับ ไม่ได้แต่งขึ้นมาเองนะ แต่มาจากเอกสารฉบับนี้เลยครับ นี่คือคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดตัวจริงเสียงจริง ซึ่งหมายความว่าทุกตัวเลขทุกเหตุการณ์ที่เราจะเล่าให้ฟัง คือข้อเท็จจริงที่ผ่านการพิจารณาในชั้นศาลมาหมดแล้วครับ และนี่คือตัวเลขที่เป็นหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดครับ 3,152,700 บาท ย้ำอีกทีนะครับว่านี่ไม่ใช่ยอดเงินของโครงการนะ แต่เป็นค่าปรับที่บริษัทรับเหมาก่อสร้างแห่งหนึ่งต้องจ่าย แล้วค่าปรับจำนวนมหาศาลขนาดนี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงกันล่ะครับเนี่ย เอาละครับ เรามาลองดูกันให้ชัดๆ เลยดีกว่า ว่าตัวเลขค่าปรับที่ว่าเนี่ย มันมหาศาลขนาดไหน เมื่อเทียบกับมูลค่างานทั้งหมด
โอ้โห ดูตารางนี้แล้วน่าจะเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยนะครับ คือมูลค่าโครงการทั้งหมดเนี่ยเกือบ 4 ล้านบาท แต่ดูค่าปรับสิครับปาเข้าไป 3 ล้านกว่าบาท ทำให้เงินที่บริษัทได้รับจริง ๆ เหลืออยู่แค่ 700,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง ลองคิดดูสิครับว่า ค่าปรับมันกินสัดส่วนไปเกือบ 80% ของมูลค่าโครงการทั้งหมดเลยนะ แบบนี้มันไม่ธรรมดาแล้วล่ะครับ
คำถามสำคัญเลยก็คือ เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมแค่ส่งงานช้า ถึงนำไปสู่ค่าปรับที่โหดขนาดนี้ได้ เพื่อจะหาคำตอบเรื่องนี้ เราต้องย้อนกลับไปดูที่จุดเริ่มต้นของโครงการนี้กันก่อนครับ
เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันก็เริ่มต้นจากโครงการซ่อมสร้างถนนธรรมดาธรรมดาโครงการหนึ่งนี่แหละครับ ที่มีคู่สัญญาเป็นบริษัทเอกชน กับหน่วยงานของรัฐ
นี่คือคู่กรณีในคดีนี้ครับ ฝั่งหนึ่งคือบริษัทเอกชน ชื่อบริษัท ACMN Engineering จำกัด เป็นผู้รับจ้าง อีกฝั่งก็คือองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครปฐมหรืออบจ ในฐานะผู้ว่าจ้าง โครงการก็คือการซ่อมถนนด้วยวิธีที่เรียกว่า Pavement in Place Recycling ตกลงราคากันที่เกือบๆ 4 ล้านบาท ทุกอย่างก็ดูเหมือนจะเป็นไปตามปกติของสัญญาก่อสร้างทั่วๆไปเลยครับ
ทุกอย่างดูเหมือนจะปกติใช่ไหมครับ แต่แล้วจุดเปลี่ยนสำคัญของเรื่องนี้ก็เกิดขึ้น เมื่อโครงการมันไม่สามารถเสร็จได้ตามกำหนดเวลาที่ตกลงกันไว้ในสัญญา
ดูไทม์ไลน์นี้สิครับ จะเห็นภาพชัดเลย คือสัญญาเซ็นกันตอนเดือนกรกฎาคม กำหนดส่งงานจริง ๆ คือเดือนพฤศจิกายนปีเดียวกัน แต่กว่าจะส่งมอบงานกันได้จริง ๆ เนี่ย ลากยาวไปถึงเดือนกุมภาพันธ์ปีถัดไปเลยครับ ซึ่งก็เท่ากับว่ามันล่าช้าไป 2 เดือนกว่าๆเลย และเมื่อนับวันดูแล้วเนี่ยนะครับ ระยะเวลาที่ล่าช้าออกไปคือ 78 วันพอดีเป๊ะๆเลยค่ะ และตัวเลข 78 วันนี่แหละครับ คือต้นตอของข้อพิพาททางกฎหมายทั้งหมดที่ตามมา
และการทำงานช้าไป 7-8 วัน มันกลายเป็นค่าปรับ 3 ล้านกว่าบาทได้ยังไงกัน คำตอบมันซ่อนอยู่ในข้อสัญญานี้เองครับ เพราะในสัญญาที่ทั้งสองฝ่ายเซ็นกันเนี่ย มีการระบุเงื่อนไขค่าปรับไว้ชัดเจนเลยว่า ถ้าส่งงานช้าจะถูกปรับเป็นรายวันในอัตราร้อยละ 0.25 ของมูลค่าโครงการทั้งหมด ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นเรทที่สูงเอาเรื่องเลยทีเดียว
พออบจ.นครปฐมยืนยันจะเรียกเก็บค่าปรับตามสัญญา เรื่องก็เลยต้องไปสู้กันในศาลปกครอง ทีนี้เรามาฟังเหตุผลของแต่ละฝั่งกันดีกว่าครับ ว่าเขาโต้แย้งกันว่ายังไง
ประเด็นที่สู้กันหลักๆ ก็มีสองฝั่งชัดเจนเลยครับ ฝั่งบริษัทเขาก็แย้งว่า โห ค่าปรับวันละ 0.25%เนี่ย มันสูงเกินไปไม่เป็นธรรมเลยนะ แล้วอีกอย่าง ตอนส่งงาน อบจ.ก็ตรวจรับงานไปแล้วนี่ มันก็น่าจะแปลว่ายอมรับงานแล้วไม่ติดใจเอาความแล้วสิ ในขณะที่ฝั่งอบจ.ก็ยืนกรานว่า ทุกอย่างต้องเป็นไปตามสัญญาที่ตกลงกันไว้ ซึ่งมีผลผูกพันทางกฎหมาย และการรับมอบงานมันเป็นคนละเรื่องกับการลงโทษเรื่องความล่าช้าครับ
หัวใจหลักของฝั่งบริษัทก็คือการร้องขอความเห็นใจจากศาลนั่นแหละครับ คือเขาไม่ได้ปฏิเสธว่าทำงานช้า แต่แย้งว่าบทลงโทษมันรุนแรงเกินกว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นจริง ก็เลยขอให้ศาลใช้อำนาจช่วยปรับลดค่าปรับลงมาให้อยู่ในระดับที่พอสมควรหรือเป็นธรรมกว่านี้หน่อย
แต่ในทางกลับกัน ฝั่งอบจ.นี่มาแข็งเลยครับ ยืนกระต่ายขาเดียวว่า สัญญาต้องเป็นสัญญา เมื่อได้ตกลงยอมรับเงื่อนไขไปแล้ว ก็ต้องปฏิบัติตามนั้น จะมาขอเปลี่ยนแปลงทีหลังเพียงเพราะผลลัพธ์มันไม่เป็นที่พอใจไม่ได้ และเมื่อการต่อสู้ดำเนินมาจนถึงศาลปกครองสูงสุด บทสรุปของคดีนี้ก็มาถึงครับ เราไปดูคำตัดสินและเหตุผลของศาลกันเลยดีกว่า
และผลลัพธ์สุดท้ายก็คือศาลปกครองสูงสุด มีคำพิพากษา ยกฟ้องครับ แปลง่ายๆก็คือคำร้องขอของบริษัทที่ขอให้ศาลช่วยลดค่าปรับเนี่ยถูกปฏิเสธโดยสิ้นเชิงครับ นั่นหมายความว่าค่าปรับจำนวนกว่า 3.1 ล้านบาท ยังคงมีผลบังคับใช้ตามเดิมทุกประการ
ทีนี้ทำไมศาลถึงตัดสินแบบนั้นล่ะ เหตุผลหลักๆ มีอยู่ 3 ข้อเลยครับ 1 คือศาลมองว่าเมื่อทั้งสองฝ่ายได้ตกลงและลงนามในสัญญาแล้ว ก็ถือว่ายอมรับเงื่อนไขทุกอย่างโดยสมัครใจ จะมาบอกทีหลังว่าไม่เป็นธรรมไม่ได้ ข้อ 2 การที่อบจ.ตรวจรับงานที่เสร็จแล้ว เป็นแค่การยืนยันว่างานมีคุณภาพตามที่ตกลงกันไว้ แต่มันไม่ได้หมายความว่าจะยกเว้นสิทธิ์ในการเรียกค่าปรับจากการที่งานนั้นล่าช้า และประเด็นสำคัญที่สุดคือข้อ 3 ครับ ศาลชี้ว่าถึงแม้จะมีระเบียบของทางราชการที่อาจจะกำหนดอัตราค่าปรับมาตรฐานไว้ต่ำกว่านี้ แต่เมื่อทั้งสองฝ่ายได้ตกลงกันเป็นพิเศษ และระบุอัตรา 0.25% ไว้อย่างชัดเจนในสัญญาที่เซ็นกันแล้วเนี่ย ข้อตกลงพิเศษนี้จึงมีผลบังคับใช้เหนือกว่าระเบียบทั่วไปครับ
และนี่คือบทเรียนราคาแพงจากกรณีศึกษานี้เลยครับ คือเมื่อไหร่ก็ตามที่ทำสัญญากับหน่วยงานรัฐ ต้องจำไว้ให้ขึ้นใจเลยว่า ตัวอักษรทุกตัวในสัญญามีผลผูกพันทางกฎหมายอย่างที่สุด การจะมาหวังพึ่งการเจรจา หรือร้องขอความเห็นใจกันทีหลังเนี่ย แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับ เพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่สิ่งที่พูดคุยกัน แต่คือสิ่งที่เขียนและเซ็นกันไว้ในสัญญาตั้งแต่แรกนั่นเองครับ
เรื่องนี้ก็ทิ้งคำถามที่น่าคิดไว้เหมือนกันนะครับว่า พอเป็นเรื่องของเงินงบประมาณแผ่นดิน ซึ่งก็คือเงินภาษีของส่วนรวมเนี่ย เส้นแบ่งระหว่างการยึดมั่นในตัวบทกฎหมายอย่างเคร่งครัด เพื่อรักษาผลประโยชน์ของรัฐ กับการพิจารณาถึงความเป็นธรรมต่อภาคเอกชน มันควรจะอยู่ตรงไหนกันแน่ เป็นคำถามที่ไม่มีคำตอบง่ายๆเลยจริงๆครับ และก็น่าจะเป็นที่ถกเถียงกันต่อไป